สบายดีพี่น้องสบายดียามบายๆเด้อจ้าเมื่อนี่กะฮ้นอนฮ้อนฮ้อนตามเคยเลยพีนงง่น้องเลยนางอ้นเพิ่นเมื่อเฮือนแม่เพิ่นเพิ่นผากล้านไว้น้ำแหม่น้อยแฟมิลี่เพิ่นเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวน้ำสาวมูเบาเผ็ดเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวนางมุนเห็ดเฟอพี่น้องเลยน้องนัดเท่ากันน้องนัด เาก็น,นั่งเฝ้าหานตามเคยพี่นอ้องมีคอมเมนต์หนึ่งเด้อจ้พี่น้องเด้อมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าให้น้องนัดมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเลยเว้าฉันส่ว่าไม่เห็นน้องนัดตั้งนานแลนโมเมเพิ่นว่าว่าน้องเขาท้องหรือเปล่าแล้มีหมูน้อยเหตุเพิ่นว่าว่าหน้าจะพวกเจ้าน่ะหูดีเนาะ ดีใส่ลล่ป้ายสีคนอื่นแบบสุดยอดเลยไปใส่ลล่ป้ายสีลูกข่ลูกข่ยยังเงียนนังสืออยู่ลูกข่เป็นเด็กน้อยคอยสิบอกเจ้าเด้ออันโมเมถึงคอยบ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดเจ้าคอยบ่ได้หูจักว่าเจ้านะแมนไผแต่คอยฮักสะเห็นคอมเมนต์่อยฮัก็เห็นคอมเมนต์มเมื่อน,นี้อ่านวังไดนี่แหละฮักกะ อ่านคอมเมนต์ข่อยวังไดนี้ข่อยเข่าไปบึงนะป้าโตเม่น่ตกันสิบสี่เลยพวกเจ้าสิบเอวยังก็ต้องให้เกียริข่อยแน่ลูกสาวข่อยเรายังเงยน็นังสืออยู่อโย่เรากรางกันสิมหาปีเาราบด้ข่อยอองเคลื่อนอ่องซานลูกข่อยโ่เมนคนม่วขนาดนั่นบมเมนคนสิาเล้วไหลขนาดนั่นลูกข่อยบ่เคยเลวไหลบ่เคยไปนอกลูก่นอกทาง นอกจากไปโรงเรียนคําแล้วก็มาโลดสีซ่าห่าโมงยางซ่าสุดแล้วก็มาหกโมงเราบ่เคยมามืดมาคำํำโอยสิบ,บอกให้ท่านเเนาะว่าลูกเคยบ่เคยออกเพือนยามคํายามคืนคเราออกไปกับเราไปแต่ยามมือเวนไปเฮือนหมู่ลรวมีแต่ผู้ยิงไปหอดปุ๊บแล้วก็เยื้องถ่ายคลิปวิดีโอไทยเราโทรศัพท์ วิดีโอคอมมาให้แม่ให้พ่อให้แม่เบิ่งโลดและเลื่อนหมู่เล่ากันเลยกัเป็นลูกของหมู่หมู่ของเสี่ยวข่อยเองคููจักกันดีเมดเองือนอยู่ใสอยู่ใสนะสิบ่าว่าลูกข่อยในท้องนางท้องหรือเปล่าน่าจะพวกเจ้าไม่น้อยกระสีออกมาบอกมาตอบเนาะคําถามนี้ว่าพวกเจ้าเข้าใจผิดเด้อจ้าพวกเจ้าบม่ต้องไปใส่ไล่ป้ายสีลูกข่อยก็ได้ดอกลูกข่อยนันเรายังเรียนหนังสืออยู่เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ่อยอบลมสั่งสอนลูกคอยดีพออยู่ลูก่อยบเคยท,ทะเลถัดไหลไปนอกลู่นอกทางนอกสายหูสายตาพ่อแม่ไอ้เอ้ยน้องเมื่อคนแถวนี้เขาพูดดีว่าลูกคอยบได้เคยออกเครื่อนไปใส่นอกจากไปโรงเรียนถ้าเราอยากไปเล่นบุญเล่นศิลกับพ่อเราพาไปพ่อไปส่งไปเผาเอาไปเราบร่ได้เคยปะพอวันนั้นบ่ได้เคยปะปล่อยลูกให้ ไปโลโลเเล้ไหนนี่เสียเสียหายหายสีบอกห้เข้าใจอยู่อยู่น้ำกันพี่น้องเลยแม่นอ้อยกระบอกเข้าใจคือคันว่าข้าวว่าไปเพื่อ,อยังเพื่อไ้ยังเลยว่าให้เด็กน้อยนะมันมีควบสุกหลายตีไปใส่ลล่ป้ายสีเด็กน้อยเด็กเขาการลังเฮียนหนังสือเขากลาังก้าวห,หน้าก้าวตาอย่าเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือเลยคันอยากให้หรือว่าเกียดสั่งมันยังข่อยกันด่าข่อยโลด ผมาข่อยกระดาข่อยโลดบ่ต้องไปวุ่นวายกับลูกข่อยดอกลูกข่อยเราเป็นผ่าขาวเราก็ยังเรียนหนังสืออยู่เป็นนักเรียนอยู่พวกเจ้าหันใหญ่มอทุกคนแล้วเม่นยังออกมากต่คนที่จะคึดแหน่คนที่จะเว้าคนที่จะใส่สมองเนาะโบแมนใส่แต่มือพิมคอมเมต์สิ่งที่พวกเจ้าเม่นนั้น คอยกหากาสีอ่านกินเมื่อวานนี่นั่งกินกันสามคนนั่นคลิปนั่นแหละคอยกากาสีมาอ่านคอมเมนต์คอยกากาศีอ่านเบิ่งว่าปลาตโตโผว่าเมน่นเราเห็นว่าโบือซาก็ไดระอยก็เลยออกมาเวา้าออกมาสีแจงออกมาอาธิบายออกมาให้พวกเจ้าเข้าใจ โมเมเอ้ยเจ้าเข้าใจละบอคอยกับบเคยเห็นหน้าเจ้าคอยกับฮู้ว่าเจ้านั้นอายุหลายปันไดเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอีเมลของเจ้าชื่อโมเมนั้นว่าว่าน้องเขาคนอันนักคงท้องวะแล้วกะ็มูน้อยนั้นที่ว่าอันสอบกัดคอยดูดูะกะสุดยอดเนาะน่าจะอีมาโตหางกันคอยกัสีมาอธิบายให้เข้าใจนี่ละ เขาใจนำกันลูกคข่ยบได้เคยไปนอกลู่นอกทางอยู่ในสิ่งที่เหนือสายหูสายตาของพ่อของแม่เลิอกคงเยยนย่างคำสุดแล้วก็มาหกโมงแค่นั่นละทัดมันกายหกโมงแลบแมนว่าพวกอย่ทวน้ำรดลูกขนะ่น่ะเขาเคยให้ลูกคข่ไปโลโลเล่ดอก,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 กให้เข้าใจนำกันขักดเด้อจ้าพี่น้องสุข,ขสุขคน ที่บ่กเขาใจนะคุณโมเมหันเขาใจเลยจ้าซีเมนไม่ยังนะไงอคิดก่อนเม่นเนาะคือจากเม่นไม่ยังเลยบมแมนซีเมนไปเม่นแนวมันถือแนวะเม่นยังก็ได้เด็กก็คือเด็กอย่าเอาเด็กมาบุ่นวายเลย พาว่าเกียรติั่างคอยกับด่าคอยนันดาโรคของบุตราพวกเจ้าดอกพวกเจ้าเห็นยังพวกเจ้าก็ได้หับสิ่งนั้นเขาไม่ได้วุ่นวายดอกแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจดอกพวกเจ้ามาด่า่อยโลกโซเชียลคอยพูดดีน้อยยังมันเป็นอยังเนาะโมเมนคอยสิเป็นเด็กน้อยพวกเจ้าอยากด่าพวกเจ้ากับอายุลื่นคอยก็ไร้คนอยู่ดอกคอยว่าสิ่งที่พวกเจ้าวาว้าวุ่นวายกับเด็กเห็นยังไม่ต้องไปวุ่นวายกับเด็ก ข่อยเลยออกมาอธิบายออกมาบอกให้เขาใจว่าลูกข่อยนังเรียนหนังสือบอ่จบเดอ้อเมื่อนานนะคิดไม่คิดไตตรงไม่การที่จะเม่นในสิ่งที่ไลาไๆให้เขาในแบบนั้นเม่นแนวมันถือแน,นวมันจบมันงามแน่บมเมนว่าลูกข่อยสิไปโลโลเลลีนอกลู่นอกทางในสายหูสายตาพ่อแม่ลูกข่อยบ่เคยดอก วันเสาร์อาทิตย์อยู่เพื่อนอยู่ซานเห็ดเวียกเห็ดงานสักผ่าสักแพรอยู่ในอวาทโอแม่ไม่ได้เคยออกเพื่อนนี่เด็คือนี่กับวันอาทิตย์นี่แล้วก็เฝ้าห่านให้พ่อให้แม่อยู่เพื่อนอยู่ซานออกเพื่อนก็ต้องมีแม่มีพ่อพาไปนี่แล้วก็นอนเฝ้าห้านคล้ายเครื่องให้คอยเข้าใจนํากันเนาะจ้าไม่น้อยก็ถผาพิษพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมัน อ่านบ่งคอมเมนต์แล้วมันมันเป็นแต่ศูนอะไรได้บึงแล้วก็ศูนผู้เม่นคิดได้แนวใดเอาสมองส่วนใดมาคิดก็กรเงิดเงิดน้ำผึ้นไหลเงิดแห้งเงิดเงิดว่าเอาส่วนใดมาคิดเอาสมองส่วนใดมาคิดคะแนนว่าลูกขอยอลีเเกีน่งคำมากินเหล้ากินเบียร์เฮ่ฮะจัดงานปาร์ตี้ไปปาร์ตี้ปปตกับหมู่ไปกับคำกลางคืนใครแน่อันนี้ลูกเขาได้เคยเป็นแบบนั่นเลยแล้วก็ไบดบ้เคยเห็นแบบสิ่งนั่นเหล้ายาบ่เคยไก่ไม่เคยแตะ อยู่เพื่อนอยู่ซานเรามากินกันเป็นเป็นของทอดของมันเราจังอ้นวนนันเล่านันเรามากินของอ,อ้วนอ้วนมันมันเรามากรูปหอยนันเขาใจอยู่นํำกันเดอ้อผู้ที่เป็นอันบออมักหอยเราต้องไปคอมเมนต์โลโลเลดอกคอมเมนต์ดาหอยโลดบหมักหอยนันคลิปนี้กันไม่น้อยบ่มียังไลเด้ยพี่น้องเดอ้ออ่านบึงคอมเมนต์แล้วก็อยากให้โพดว่าเมนใส่สมองเมน เม่นโง่เม่นจ้าเนาะมันกแตู่นย์แต่เนาะคนเม่นพีิชางเม่นเด็กน้อยวุ่นวายกับเด็กน้อยเห็นยังมีคนมาซื้อเครื่องห่านเสาอ้นจะไม่น้อยกับเห็ดเห็ดเป็นเซอร์โบแหมเสาอ้นไปอันกินเปิดกําลังเสียอะไรี่น้องเด้อได้แล้มั้งแม่ ขายกโกโก้หายสะออนพี่น้องเลยที่แม่ค้านี่ขายจ้าจะคลองหานมาอยู่นะพี่น้อง พอดีคือโบใส่ทงใส่กระด้ายไปเลยขมพอดีนะพอดีเหรอได้เหรอ ขายเครื่องใหนะ้นอ้นได้อีกหนึ่งจอกแล้วพี่น้องแม่น้อยสุ่งกะเห็นผลซุ่งแล้วก็เลยเบึง่งผลซุ่งแล้วก็เห็ดเป็นอยู่เอาก็เลยขายให้เพื่อนเพื่อประหยัดงเสียลูกค้าลาไปก่อนเดอ้อคลิปนี้กับพี่น้อง